ชัย สุดสวาลดิ์ นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ จังหวัดชุมพร ผมได้เห็นรายงานนะครับจากที่รายงานมาของ กองทุนพัฒนาน้ำบาดาลก็ดีใจนะครับที่มีหน่วยงานที่ใช้ เงินไป อบรมและก็ทำวิจัยเพื่อให้เกิดแนวคิดและก็ให้เปิดแนวทางในการพัฒนานะครับไปสู่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลให้มากขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับผมเองต่อจากท่านปรเมศนะครับผมก็อยากนำเรียนถึง ท่าน ที่มาชี้แจงนะครับแล้วก็ฝากถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นะครับหลายองค์กรนะครับโดยเฉพาะนะครับอุตุนิยมวิทยาของโลกเตือนเรื่องแนวนิโยนะครับในเรื่องของปรากฏการณ์ใหม่ๆตั้งแต่ปี 66 นะครับแล้วก็สืบเนื่องไปถึงปี 67 เพราะงั้นแล้วสิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจก็คือในเรื่องของกรมน้ำบาดาลเพราะน้ำผิวดินณปัจจุบันนี้นะครับไม่มีที่จะหล่อเลี้ยงและอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องในเขตของพี่น้องในด้านการเกษตรในเขตพื้นที่ของผมเองก็คือเขตจังหวัดชุมพรอำเภอเมืองกับอำเภอสวีนะครับได้เดือดร้อนในเรื่องของนะครับในการใช้ น้ำนะครับในเรื่องของสวนทุเรียนในเรื่องของการเกษตรเป็นอย่างมากนะครับเจาะน้ำบาดาลก็มีปัญหาเกี่ยวเนื่องกับการในเรื่องกฎหมายซ้ำซ้อนนะครับของ กระทรวงพัฒนากระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงเพราะงั้นแล้วผมนำเรียนกับท่านประธานฝากถึง ผู้ตรวจการนิดหนึ่งว่าช่วยส่งเสริมให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั้นออกไปทำงานกัน ในเชิงลึกและก็เชิงรุกนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเหมือนกับตำบลครนตำบลทุ่งระยะนะครับตำบลนาสักนะครับแล้วก็ตำบล อีกหลายๆตำบลที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับผมบอกท่านได้เลยว่าเราเดือดร้อนในเรื่องของน้ำในเรื่องการพัฒนาในสวนทุเรียนสวนผลไม้ต่างๆนะครับ ทำให้สวนทุเรียนนั้นยืนต้นตายเป็นอย่างมากเพราะงั้นแล้วนะครับขอให้เปิดโอกาสและท่านลองไป ใช้ น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร นะครับผมไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะครับลงในพื้นที่จังหวัดชุมพรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับวันนี้ผมได้ฝากทางกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะครับท่านอาจจะไปศึกษาแล้วครับที่จังหวัดชุมพรนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของการพัฒนาโดยการชัดเจนในเรื่องของกรมน้ำบาดาลนะครับอยากเห็นหอถังใหญ่ๆนะครับหอถังสูงๆเพื่อพัฒนาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะนะครับแก้ไขปัญหาให้เขาในช่วงภัยแล้งนะครับประกอบการในนิโยเนี่ยฮะที่ผ่านมาปี 66 เนี่ยนะครับแล้งมาถึง 6 เดือนนะครับถึง 6 เดือนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขาดแคลนแล้วก็พี่น้องที่ใช้น้ำอุปโภคนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ นะครับประปาส่วนภูมิภาคนะครับในเขตอำเภอสวีในเขตเทศบาลเนี่ยครับขาดแคลนมีน้ำเค็มหนุนขึ้นมาต้องการแก้ไขปัญหาก็คือต้องใช้กรมน้ำบาดาลอย่างเดียวนะครับผมเองก็ผมกราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับที่เห็นความเดือดร้อนของพวกเรานะครับที่แบ่งเวลาให้พวกผมนะครับขอบคุณมากครับ